เอาครับผ่านไปสิบห้านาทีนะครับ น้องเรียกว่าเท่าไหร่แล้วครับสิบห้านาทีครับผม สิบห้านะครับอื้อหือคนนี้กดปีกมาใช้มอด้วยนะครับ อ่า น้องเรียกว่าเท่าไหร่แล้วครับ
ที่แปดอยู่เลยครับ
ที่แปดใช่ไหมครับอ่าสู้ๆครับสู้ๆครับ น้องอยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะครับ ครับผมอ่าไม่เป็นไรนะครับ
ครับ บนว่าบนนะบน
ตัวปลอมมันเก่งตัวจริงเท่าไหร่
เจอ
เฮ้ยมันเก่งกว่าแต่ต้องออกมาเทพเนี่ย
อ่า
แขนเนี่ย
หมูหมูติด
วัชเชอร์บนบอลเฮ้ยสวนทางสวนทาง
เมื่อไหร่เฮ้ยเฮ้ยตันไปแล้ว
ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลย
บัฟบัฟพิดหลอดไหมบัฟ
วิ่งวิ่ง
บัฟพิดหลอด
ทำให้วะหวาน
เริ่มดัง
ไปใส่
บัฟกูได้เลยบัฟกูเปิดแล้วเว้ย
ตั้งแม่ง
บัฟสกิลที่บัฟตายบัฟเหมือน
ติด
ดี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 
น้องคนนี้กดปีกมอมาด้วยนะครับคนนี้ครับสุดยอดมากเลยครับ
ล็อกอยู่ มันคือจะแม่